หลังจากที่ผมเริ่มไปจากศูนย์และก็สุ่มได้คูนิกามิและหลายคอมเมนต์ก็บอกผมว่าเฮ้ย พี่ดวงดีจัดเลยพี่จริงๆแล้วต้องใช้ lucky spin นะพี่โอกาส 5% นี่ 0.5 พี่เอาจัดพี่ก็เก็บไว้ก่อนนะพี่อย่าเพิ่งรีทิ้งนะพี่ เดี๋ยวคือเอาง่ายๆตัวยังเล่นไม่เป็นนะครับและตอนนี้ผมก็เจอหลักสูตรในการเตะครึ่งสนามก็ต้องมาลองของกันก่อนนะครับนั่นนอน แล้วมาดูกันว่า มันจะเตะได้จริงหรือไม่ มันก็จริงแหละแต่ตูทำไม่เป็นแค่นั้นเอง <laughs> ไปลองกัน เฮ้ยอัปเดตมาอีโมจิมาขายใหม่อีกแล้วเครื่องสำอางอีโมติคอน อะไรกันนี่และไอ้ตรงกลางนี่มันคืออะไรวะยืนแข็งเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย <laughs> เฮ้ย และตอนนี้เรามีเงินอยู่ 10,018นะครับผมเราอยากได้แบบ อยากได้อันเนี้ยคืออยากได้เอฟเฟกต์แบบโกเบิ่มแบบหล่อเท่แบบที่เขาใช้กันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันก่อนนะครับว่าจะได้ไหมไปดูฉีกไปแล้วหนึ่งสุ่มเลยตายระดับโคตรกากโอเคไม่เป็นไรไปกันต่อครับ <laughs> ถือว่าเราจะไปยอมแพ้แต่โชคชะตา ฉีกไปเรียบร้อยทรายเหมือนเดิมไม่เป็นไรไปต่อครับผม เฮ้ยดอกละ 2,000 พระเจ้า ปืบเข้าให้ทรายเหมือนเดิมโอ้โหมันล็อกปะเนี่ยเฮ้ย โอ้สุ่มสล็อตล็อกนะครับผมเอ้ย ปิ้งทรายเหมือนเดิมบ้าไปแล้ว รับรองว่า5ครั้งก็เกลี้ยงตูดแล้วครับเนาะ <laughs> ปิ้งทรายอีกแล้ว เชี่ยแล้ววะเนี่ยเหลือ 1,500 งานละตังไม่พอเอฟเฟกต์ประตูนะครับผมโอ้โหดูโอกาสออกแม่งสิฮะ อะไรกันเนี่ยเราได้ทรายซ้ำๆเลยอย่างนั้นเหรอตัวอื่นนี่ไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันที่การ์ดอีโมติคอลอีโมจิชิชิท่า pose act 5การเตะบอลเข้าประตูเรียบร้อยได้ท่าตัว T-pose เยี่ยมสรุปสุ่มอันไหนได้กากหมดสงสัยดวงฟาดเคาะไปกับคูนิคามิแล้ว หรือว่ามีเกี่ยวไหมเนี่ย ได้อยู่เรามีท่า T-pose นะครับผมและ ยังไม่พอนะครับเรายังมี spin ตรงนี้อยู่ มี quest แล้วก็มีวงล้อทองจัดไปเราอาจจะได้ดีตรงนี้ก็ได้ เปิดว่าเฮ้ย น่าอยู่แล้วก็ว่าโอ้ได้อยู่ครับได้เอฟเฟกต์ระเบิดโกมาเว้ยสุสานเว้ย กับเงินอีก 5,000 ว่า เอาเรื่องเจ็ดก็ได้อยู่ครับน้องมันก็เป็นอะไรที่โอเคได้มีเงิน 5,000 อยู่ตรงไหนวะนี่อยู่เอฟเฟกต์ทรายคือมันแบบโอ้ย อุ้ยคานตามากก็ติดอันนี้สิครับท่านผู้ชม จะติดอันอื่นทำไม เอาเรื่องและจังหวะนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วนะฮะกับเอฟเฟกต์ยิงประตูสุดเท่เฟี้ยวโดนใจนะครับผมเอาไปก่อนคุณนี้กีเนนกากามินะฮะแน่นอนว่าเราจะเตะโชว์โด่งครึ่งโกนะครับรับรอง เรามาดูกันก่อนว่าจะตึงแค่ไหนป่ะไปลุยกันดีกว่าให้เขาลองของอ่ะก็ฝึกก่อนนะน้อง น้องๆบอกว่าให้ทำการงัดโดเหลือป้าอย่างนี้เลยนะครับโป้งแล้วก็งัดไปเลยนะครับผม ไม่ถึงว่ะ <laughs> แล้วก็ทำอะไรผิดวะเนี่ยเอาใหม่แป๊บเอาละครับผมงัดเหนือโกโอ้เอ้ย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 ติดคูดาวเลย <laughs> เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ มันแทงไหปลาร้า ฟรัก เอาละครับจังหวะนี้ นี่ยัดเสยมุมป้ายเรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย ถึงอยู่นะจริงแต่ว่ามันไม่ได้จะกลางจัดขนาดนั้นหรือว่าผมเตะไม่เป็นวะจริงๆแล้วมันต้องกลางตรงนี้เลยนะครับวิ่งไปใส่ตามเข้าเลยอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองมุมกันก่อนนะครับผมมุมว่า จะเข้าไหม ไปดู <laughs> ติดคูดาววะ คลิกมุมป้ายใส่แป๊บเรียบร้อยไม่เข้า คานยังไม่โดนแล้ว <laughs> อะไรวะนี้ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเดินหน้ามาหน่อยหนึ่งนะครับตรงเส้นขาวแล้วก็เอียงขวาไป งัดมุมป้ายเปรี้ยงเข้าให้ ไม่เข้า <laughs> หรือว่าเราเอ้ยความแรงมันก็น่าจะพอๆกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันหรือว่าต้องมุมนี้มุมนี้กำลังดี วิลลี่กูด <laughs> ต้องเตะเข้ามุมเลยใช่ไหม งัดดากเสยมุมป้ายตูมเฮ้ย เอาเรื่องมันเตะไกลมากเลยทุกคนได้อยู่นะ ได้อยู่นะแต่ว่าผมอยากเตะตรงกลางนี่เลยแบบให้เข้าเลยหรือว่ามันต้องโกดโฟด้วยวะ เดี๋ยวลองตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อลองความฟุกเราจะเปลี่ยนเป็นทางซ้ายบ้างแล้วกันในรอบนี้ แล้วก็กดโฟไปเลยแล้วก็ใส่ป๊าบ เทคนิคแทงแหนมุมป้าย งัดขึ้นไปตุ้ม ต่ำเฮ้ย ระยะมันเริ่มเป๊ะขึ้นเรื่อยๆครับน้องๆเอาจริง รอบนี้เรามาลองเส้นขาวกันดีกว่านะครับขาวกลางสนามป้ามเขาให้ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยถึงอยู่นะเว้ยไกลจัดนะครับน้องเอาละเอาเรื่องจัดนะครับงานนี้ฮะ เอาเรื่องเดี๋ยวเรากดปลุกพลังแล้วก็เซยเลยนะครับครึ่งสนามเรามาดูกันว่า ถึงไหมไปดูนี่กลางบ่อครับ ปลดปล่อยพลังลมกด ที่อัดอั้นมานานปริงโอ้ยเท่จัดนะฮะผมไม่รู้เบียวไม่ถึงไม่ได้ดู และก็มันต้องกระโดดด้วยนะ กระโดดแล้วก็ skill โจ๊กเกอร์โดดเทินหาวเสยบอลกลางอากาศ จำเอ้ย เอาเรื่องเจ็ด ได้อยู่นะน่ะนอนไม่ธรรมดาเลยครับ shooting attack แล้วก็ตามด้วยเพิ่มสนเข้าไปชนเข้าไปแล้วก็ต่อด้วย skill 3นะครับผมจานไปเสยดากพี่คาดเตรียมก็ให้เพราะว่ามันเข้าหลังก่อนอย่างนั้นโอ้ย เฮ้ยเริ่มมาว่ะเส้นทางกองหน้าอันดับหนึ่งอีกไม่ช้า ไปลองเกมจริงกันดีกว่าครับน้องๆ สนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ แมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษจินเคช็อปบริการจำหน่ายแบบลุ้นดวงแบบสุดตรึงบอกเลยว่าไม่มีเกลือครับน้องๆดูดีๆนะบางอันก็มีเกลือและไม่มีเกลือต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีเกลือนะครับผมซื้อยังไงก็ได้ของแน่นอนจัดไปเลย มีสุ่มปลาสุดเทพด้วยนะครับผมปลาเนี้ก็จะเป็นปลาแอคซาแบบสุดตึงสามารถรวมของรางวัล
ก็เรียบร้อยงานเดิมครับโอ้โหไม่มีกองหน้าให้เล่นเลยแล้วเราจะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งได้ไง
ต่อไปก็น่าจะเป็น กองท้ายเลยกัน <laughs> กองท้ายโอเค very good มาครับเริ่มเปิดประเดิมเริ่มส่งบอลมาแล้ว นี่ส่งกลับไป และส่งมาเปล่า เนี่ยเลี้ยงครับปั๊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 บ แล้วส่งมาลองหยอดแต่ว่าเขาน่าจะหยอดเข้าเอง หยอดเรียบร้อยไตโคงครับประตู โอ้โห เราจะใช้งานจริงตอนไหนเราไปดูกัน จังหวะนี้แหละโอกาสมันต้องมาแล้วหมายถึงเราต้องฝ่ายตรงข้ามได้บอลก่อนใช่ไหม เรียบร้อยบอลอยู่ที่เราเลี้ยงครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บและก็เสยขึ้นประตูหยอดไปเลย ไม่เข้า <laughs> ไม่ถึงอย่างนั้นเลย นี่กระทบไหล่คนดังและจังหวะนี้เราต้องส่งแล้วล่ะครับ โอ้โหหมดหวังเลย skill หนึ่งติด cooldown เอาเราลองใหม่แล้วกันเนาะไม่เป็นไร อ้าวทีมมาโดนสกัดมาเฮ้ย อ้าวงานแล้ว ultimate ด้วย <laughs> ปอบ <laughs> ความต้องการที่ปรารถนาที่ยังครึ่งสนามมันยังไม่จบน้อง มาเลย ส่งมาซะเอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะเลี้ยงหลบไปปั๊บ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  อ้าว เตะยังเสียบมาครับจังหวะนี้ครึ่งสนาม ป้อมไม่เข้า
กูว่าจะโดนทีมด่าก็ตอนนี้อ้าวเฮ้ย มันต้องอย่างนี้เขาเรียกว่าผมส่งไปให้คนนี้เว้ยแล้วคนนี้ก็เตะอีกทีไงเขาเรียกว่าผมเล็งไว้แล้วว่าผมส่งไปให้ไงนี่ตอนนี้ขี้ข้างถลอกไปเลย นี่บันทายเอ็กแท็กอ๋อไปลม งานนี้ดักรอคงไม่ได้ยิงครึ่งสนาม วิ่งแม่งขึ้นไปเลยน้องน้องอย่าเลี้ยงเยอะอย่าเลี้ยงเยอะแล้วก็ทำการ เดาะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลี้ยวเลี้ยวครึ่งสนาม ทำไมเขา <laughs> อะไรวะ ยิงไม่ถึงอ่ะ เขาเลี้ยวอ่ะเลี้ยวก็เสียบเลยแล้วกันโกหายหยอดนิ่มๆโอ้ แม่งไม่ต้องครึ่งสนามแล้ววิ่งไปยิงแม่งง่ายกว่า <laughs> ไม่เป็นไรเราจะไม่ย่อท้อได้ยิงครึ่งสนามมันคือความเบียวของเรา ไปครึ่งสนามต่อ ส่งมาหน่อยน้อง I am ultimate <laughs> ได้แล้วเว้ย I am ultimate เชี่ยอะไร ไม่รู้มันทำอะไรเบียวไว้ก่อน ขจัดโซ่มา หาชื่อไปเรื่อยเลยอ้าวและ skill ultimate กูไปไหนอะ oh no ultimate แล้ว skill หาย <laughs> แตกครับผมทีมแตกครับแพ้สิครับผม <laughs> แพ้ไดโนเสาร์วัตเตอร์ โอ้โหเห็นแล้วหิวเลยความปรารถนาครึ่งสนามของเรายังไม่จบเว้ยมาเลยน้องส่งมารับรองว่าพี่จะไม่ทำให้ผิดหวังถึงว่าพี่จะว่าวไปแล้วสักพี่ว่าวไปกี่นัดแล้วไม่รู้อะพี่ไม่ได้นับ พี่มาแล้วว่ะ มาแล้วได้เวลาฮีโร่ได้เวลาเฉิดฉายงัดริ่งเลย โบ เฮ้ย มันต้องแบบนี้ดิน้องเมื่อกี้มีโกผมว่าลืมดู ถ้ามีโกพี่ไม่น่ารอด เอาว่า ได้เวลาเฉิดฉายได้อยู่นะน้อง บันไทเอ็กแท็ก โอ้ ไม่เป็นไรบอลอยู่ที่เราดอกไปก่อนครับดอกไป เอาโกหายงานนี้หวานเจี๊ยบโป้งก็ให้เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าดอกอีก ไอ้เหี้ยเสียบสยับเลยน้องโกไม่มีน้องเร็วๆน้องน้อง อะไรวะเนี่ยพลาดได้ยังไง จะเลี้ยงไปถึงไหนเนี่ยเหนื่อยนะเว้ยเอ้ยเสียบแม่มเบยเอาละบอลอยู่ที่เราครับจังหวะนี้ยังไม่มีใครแย่งเลี้ยงไปด้านหน้าเลี้ยงไปด้านหน้าเลี้ยงบอลไปด้านหน้าจังหวะนี้แหละมุมนี้งัดเสย เอ้ย ครึ่งสนามมาอยู่จริงครับน้องเอาเรื่องจัดนะครับน้อง เนี่ยเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุ๊บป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 ุ๊บ เสียบ นี่ยังโคตรโกงกระทบไหล่คนดังอ่ะจบแล้ว เฮ้ยชนะอยู่นะครับน้องๆเอาเรื่องนะครับผมถึงว่าพี่จะไม่ค่อยได้ยิงก็เหอะนะ <laughs> ส่วนใหญ่ว่าวตลอดทุกดอกก็ว่าได้ เฮ้ยเวล9เร็วอีกนิดเดียวก็ได้ใส่โค้ดแล้วครับน้องชายจัดไปเลยแล้วกันอีกรอบหนึ่งไหม มาแล้วด้วยพลังแห่งกองหน้าครึ่งสนามปุ๊บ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  ดิ่งดาว ไอ้เหี้ยเตะไปไหนเลยคือดาวคานของแท้ไอ้เสยเอ้ย ไปไปไปงานเสียบคืนครับจังหวะนี้ใครได้วะนะเอาไม่ได้วะเฮ้ย เอางานแล้ว เป็นไงดิ่งดาวเลยดิ่งดาวของจริงไอ้ <laughs> สรุปแล้วมาอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม เอาเอ้ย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  เอารอเสียบ ไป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  ไปครับน้องเฮ้ยจุ๊บแจง ultimate จุ๊บแจง ultimate ดูหมายเลขแม่ง99เอาเรื่องจัดดิ่งดาวไหมจุ๊บแจงไม่เอาคานนะเพื่อนดูข้างหลังพี่ด้วยน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดฟรีคิกสตังไงปั้นท้ายเอ็กแท็ก ไปไหนอะ ฮะเอาไม่เข้ามงเอาไปไหน <laughs> ไอ้เจ้าคนมัวเลยเกมนี้กูจะได้เตะทักลูกไหมเนี่ยตอนนี้2-3แบบตึงๆตึงๆจัดเฮ้ยมาจุ๊บแจ้งถึงว่าเราจะมี2-3ก็จริงเฮ้ยแต้มก็2-3คนก็2-3อีกเสียบบั้นท้ายเฮ้ยหลังหลัง หลังโอ้โหมันไกลจังวะบงเขาให้ ไปแล้วจุ๊บแจ้งไอ้สเตะไม่ถึงที่หายแล้วไอ้กูไอได้อยู่ เอาเรื่องไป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  ไปมงไปนู่นนะอุ้ยเฮ้ยส่งมาให้เรา เฮ้ยเราจะไม่ทำให้ผิดหวังส่งคืนไป วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว <laughs> 2-3เองโอ้จุ๊บแจงตัวแตก เลี้ยงนี่แน่ ครึ่งสนามเว้ย แม่งโคตรตึงโอ้โห รับคูนิกามิครับแงมตูดครับผมตึงจริงครับตัวนี้เอาด้วยเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมือเสียบบั้นท้าย สไลด์ข้างไปครับเดาะสไลด์ข้างวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหไปเวียบเลยเอาแล้วบอลไปไหนวะน่ะเฮ้ย ไอ้เชี่ยพระเจ้าลงเซิร์ฟ <laughs> ชิบหายแล้วโปเล่น โปลงเซิร์ฟครับน้องโอ้โหกำลังมันเลยให้ตายโปลงเซิร์ฟครับทุกคน อ๋อเรียบร้อยฮะ ให้ตายเถอะฮะ โอ้ยโป ยิงผิดประตูอ่ะเพื่อน ให้มึงโปฝั่งไหนเนี่ย ขนาดเป็นปูก็ยังนะฮะ แพ้กับฝั่งตรงข้ามนะครับผมปูอะไรวะยิงเข้าโกตัวเองอ้าวกูรู้แล้วปูแม่งรู้แล้วว่าอยู่ฝั่งนู้นแม่งหยอดง่ายเกินนะจริงโอ้ โอ้ยชีวิตนะฮะ อะไรวะเกมเตะบอลยังจะโปรอีกเหรอครับพี่ถามจริงเหอะ โอ้โห โอ้ โหเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ดิ่งดาวครึ่งสนามบอลลูกพี่เฮ้ย เชี่ยธรรมศาสตร์ ก็เท่ สมาร์ทดากอนไร ตู้โห ดิ่งดาวครึ่งสนามเหมือนกันว่ะไอ้เชี่ยโคตรตึง <laughs> ตึงจริงครับน้อง โคตรตึงนะไปต่อครับหรือเราจะไม่ยอมมาดิ่งดาวครึ่งสนามเราก็ดิ่งดาวครึ่งสนามได้เว้ย เฮ้ยแต่เราไม่ได้สัมผัสบอลเลยช่วงเนี้ยเยอะ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเฮีย เนี่ยยังไม่มีรุ่นพี่มาใช่ไหม <laughs> รุ่นพี่ยังไม่มาใช่ไหมน้อง อะไรแวบๆมาเมื่อกี้ ไปครับไปต่อครับไปต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเป็นกองหลัง เราเป็นกองหลังลิง เสียบมาได้โอ้โอ้เตะสวนเอากูไปไหน <laughs> กูเตะไปไหนเนี่ย จะเราไม่กูไม่หรอก มันจะตามฉันได้ยังไงล่ะ อ่านไม่ทันเนี่ย แปลไทยไม่อ่านไม่ทันอีกเลยโอ้โหเละเละเละ เปิดโฟแล้วไปไหนวะน่ะแข้งไงปลาร้าอ้าวบอลอยู่ที่ใคร โอ้ชิปแล้ว5-3 6-3แล้ว เรียบหอยแตก <laughs> แตกครับน้อง พี่มาแล้วน้องเดี๋ยวดูพี่ไปดูแล้ว โอ้ยวิ่งเลยโอ้ไงเฮ้ยได้บอลแล้วได้บอลโอ้เฮ้ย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 อุ้ยเกือบมีตัวจมดินวะ เฮ้ยปุ๊บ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 เลี้ยงมาด้านหน้าเลี้ยงมาด้านหน้ามันถึงเวลาเฉิดฉายมันถึงเวลางัดดากโอ้ ยังไม่ได้เตะเลยไม่ได้เตะไม่พอ skill ก็ cooldown อีกเจ้เลยไม่ยอมเสียบอุ้ยไม่ได้ครับผมว่าซิกแซกซิกแซกได้เวลาเฉิดฉายได้เวลาฮีโร่โอ้ยไม่ได้ฮีโร่แล้ว <laughs> ส่งต่อ น้อง skill พี่มาแล้วน้องน้องวิ่งเข้าใส่แล้วเข้าใส่ครับ แป้มเผาขนเรียบร้อย โอ้โห หมดเวลาฮีโร่เลย เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยวิว10แล้วทุกคน ได้เวลาใส่โค้ดครับนอนๆ หวานเร็วผมไม่รู้ว่าโค้ดมันเป็นยังไงแต่ช่องทางการใส่โค้ดมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรมันต้องทำอะไรต่างๆนานาโคตรเยอะเราไปเริ่มตั้งแต่วิธีแรกกันเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่ามันต้องเข้า Discord ด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเข้าไปก่อนละกันสำหรับ Discord Blue Lock นะครับผม โอเคเข้า Discord แล้วไงต่อ โอเคลงชื่อเขาใช้ใช่ไหมเลื่อนลงมาด้านล่างกดยอมรับ เข้าใจงาน Discord แล้วก็ตามไปด้วยเข้ากลุ่ม Blue Lock ในเกมเข้าร่วมชุมชนเรียบร้อยแล้วก็เป็น1 ใน 10 ล้านแล้วครับน้อง
เข้าขนาดนี้ใส่ได้หรือยังเนี่ย แล้วเข้ามาในเกมอีกรอบมาดูซิว่าใส่ได้หรือยังสำหรับของรางวัล แล้วกดไลค์กดแชร์ให้หมดแล้วนะเฮ้ยส่วนโค้ดที่เราจะใช้นั่นก็คือมันมี3โค้ดที่มันจะใช้ได้แต่โค้ดอื่นนั้นผมไม่รู้นะครับเหมือนดีเลนพันอะไร ไม่เห็นจะใส่ได้เลยอะไรกันเนี่ยโดนต้มตุ๋นอย่างนั้นเหรอไม่เห็นได้อะไรเลยตอนเนี้ยเฮ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรหมดแล้วนะเว้ย เฮ้ยและผมก็ได้เข้ามาอีกครั้งในอีก80ชั่วโมงข้างหน้าและตอนนี้ มันก็ใส่ได้เร็วมีคูณ2เงินด้วยให้ตายเถอะ เยี่ยมไปเลยผมก็เลยทำการไล่ใส่ทุกโค้ดที่มันมีณตอนนี้เข้ามาให้หมดโค้ด1ได้แล้วโค้ด2ใส่ไปเลยครับทุกคน ได้หรือเปล่านั้นไปดู <gasps> อู้ได้แล้ว ผมไม่รู้ว่าโค้ดมันจะดีแค่ไหนแต่ว่าโค้ดอื่นๆน่าจะหมดเวลาหมดแล้วนะครับผมหรือเปล่าวะโค้ดนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย หาเงียบกริบเลย <laughs> หรือว่ามันจะหมดทุกโค้ดแล้ววะนั้นผมก็เลยลองใส่ตั้งแต่ดอนเลยโซ่ ใส่ไปเรื่อยๆ อย่าบอกนะ โอ้ my god มันหมดอายุหมดแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะแตะไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ละกันว่าทุกโค้ดนี้มันหมดเวลาหรือยัง แต่ผมใส่ไม่ได้แล้วว่ะน้องๆ <laughs> แม่งซึมเศร้าเลยแต่ตอนนี้มันก็ไม่มีฟรีหรอต้องปลดล็อกใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องเติมเหรอเนี่ย โอ้ my god